ฝ่าย ครูบาอาจารย์ ในเมตตา มาร่วม จากทางวัดบ้านเก่าบ่อก็22รูป นอกนั้นก็ทางพระครู สุวรรณธรรมพร ด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด และนอกจากนั้นก็ทางพระอาจารย์ ปลัดพระครูปลัดศักดิ์ศรีจันทวังโสวัดบ้านหาดแพง วัดศรีบุญเรือง ไม่จันเที่ยงบริมาบ่ ฮะ เจ้าอธิการไพรัตน์ชินวโร นอเจ้าคณะตำบลพนอมทุ่งเจ้าวาดวัดพนอม และนอกจากนั้น ก็พระมหาธนาศักดิ์มหาปุญโญ เจ้าวาดวัดป่าคำเม็ก แล้วก็ทางบ้านเก่าบ่อ ท่านในเมตตามาปริยัติธรรม9ประโยคถึง3รูป พระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโน อันนี้ปริยัติธรรม9ประโยค พระอาจารย์มหาวิเชียรวรคุโนปริยัติธรรม9ประโยค และพระอาจารย์มหาสมศักดิ์ที่เมตตามาปฏิบัติธรรมร่วมกัน ท่านก็ปริยัติธรรม9ประโยคนอกจากนั้นครูบาอาจารย์ หลายหลายรูปที่มาร่วมงาน อันนี้มาด้วยน้ำจิตน้ำใจ ส่วนญาติโยมก็ทางจันน้อยเนาะ ญาติโยมชาวไผ่ใหญ่ ภูมิวัดสว่างวนาราม ทางบ้านหนองจอกหนองแอวมอง ก็คุณแม่ไหลเนาะโนนค้อก็คุณแม่แก้ว ทิศใหม่ทิศแปะ และนอกจากนั้นก็ทางจีปาถะ โยมแม่แดง เรนุนันณอยุธยา อันนี้นามสกุลเชื้อเจ้า แล้วก็หลานสาวนสพรทิพย์ดาบพลหารนอทางอำนาจเจริญ และนอกจากนั้นทางคณะแม่ชี แม่พราม แล้วก็สรุปลงสั้นๆว่ามาจากถนนมาด้วยน้ำจิตน้ำใจ แล้วก็ทางผู้ไม่ได้มาจากกรุงเทพมหานคร ก็ โทรมาโอนจตุปัจจัยธรรมทานยธรรมมาร่วมบุญร่วมกุศลในงานศพ ของคุณ แม่กาสีนาชัยเวียง ทางบ้านเมืองพี่น้องชาวอำเภอสงคราม บ้านพี่น้องชาวบ้านหาดแพงปฏิรูป ตลอดทั้งพี่น้องทุกทุกฝ่ายซึ่งมีคุณโยมพูนสุขเนาะ โพสุท่านมาเป็นประธาน เป็นต้นทางพระอาจารย์นรินทร์ ก็ดีทางพ่อกำนันก็ทำหน้าที่ นี่เพราะฉะนั้นหลวงตาในนามญาติพี่น้อง เพราะว่าหลวงตาเป็นน้องชาย คนเล็ก ของคุณแม่อุ้ยกา สี โยมแม่ถึงแก่กรรมแล้วหลวงตาก็ปรารภอยู่บ่อยๆว่า พี่สาวคนโตก็คือ เป็นแม่แทนโยมแม่คำแพงนั่นเอง <coughs> เพราะฉะนั้น <coughs> วันนี้ทุกฝ่ายก็มาด้วยน้ำจิตน้ำใจ มาด้วยน้ำจิตน้ำใจหลวงตาจึงขออนุโมทนาสาธุการญาติพี่น้องญาติธรรมทุกๆฝ่าย แต่เรื่องชีวิตของคนเราทุกท่านทุกคนนั้น ไม่แตกต่างอะไรกัน โดยเฉพาะงานศพแต่ละงานนั้นไม่ใช่งานโศกเศร้า หลวงตาก็อิ่มใจอยู่ ดูพ่อม้วนก็มีธรรมะ ซึ่งเป็นคู่บารมี โดยพ่อโยมแม่อุ้ยกาสีซึ่งพูดถึงแก่กรรม หลวงตามาเยี่ยมเมื่อออกจากโรงพยาบาลนครพนมมาแล้ว หลวงตาพร้อมคณะก็มาเยี่ยมญาติพี่น้อง ทุกฝ่ายก็มีน้ำจิตน้ำใจมาให้กำลังจิตกำลังใจ พี่น้องปฏิรูปพี่น้องหาดแพงเป็นต้น ดูแล้วโยมพี่สาว <coughs> หลวงตาก็บอกคำเดียวว่าพุทโธนะโยมพี่ พุทโธเด้อโยมเอื่อยเด้อหลวงตาว่า บ่ให้ผู้ใดถามหยังเมื่อยบ่ก็บ่ให้ถาม ผู้ใดสิเว้านำโยมเอื่อยหลวงตาว่าพุทโธธัมโมสังโฆ ไม่ต้องพูดเรื่องอื่นหลวงตาว่า เพราะ พูดก็ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเราเอาบุญให้แต่ความจริงท่านก็ปฏิบัติธรรมมามาก โยมแม่กาสีนี่แหละลำดับให้ฟังสั้นๆ ที่หลวงตาบวชมาได้10 ปี 11 ปี ถ้าจำไม่ผิดก็ปีที่10พรรษาที่12หลังจากหลวงตาไปจำพรรษาที่วัดพิจโสภารามแล้ว หลวงตาก็มาหาโยมพ่อโยมแม่พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิโสภาราม ท่านบอกว่า อยากให้โปรดโยมพ่อโยมแม่ อยากให้โปรดโยมพ่อโยมแม่ หลวงตาก็กลับไปที่บ้าน <coughs> ไปขอโยมพ่อโยมแม่ บอกว่าลูกบวชมานี้ก็ใช้เวลา10 กว่าปีหน่อยๆแต่มานึกถึงคุณงามความดี อุปการะคุณของโยมพ่อโยมแม่แล้ว ล้นฟ้าเหลือแผ่นดิน ไม่รู้จะทำอย่างไรจึงจะตอบแทนคุณของพ่อของแม่ ให้จบให้สิ้นลงไปได้ อยากจะขอโยมพ่อโยมแม่อันหนึ่ง จะได้ไหม โยมพ่ออุยลิก็ถามโยมแม่คำแพงก็ถามเรื่องอะไรลูก หลวงตาก็เลยบอกว่า อยากจะให้โยมพ่อโยมแม่นะไปปฏิบัติธรรม อันนี้หลวงตาขอเลย ลูกบวชมานี้ใช้เวลา 11-12 ปี คล้ายๆกับว่าบุญมันน้อย เพราะฉะนั้นจึงอยากพึ่งบุญบารมีของโยมพ่อโยมแม่ ถ้าโยมพ่อโยมแม่ได้เดินโยกมนั่งสมาธิภาวนา อาตมาภาพ <coughs> ในฐานะเป็นพระลูกชาย ก็จะได้ปลื้มอกปลื้มใจ เพราะชีวิตของโยมพ่อโยมแม่นั้นทำบาปเลี้ยงลูกมามาก ทำอย่างไรพ่อแม่จึงไม่ตกนรก หลวงตาก็เลยอยากขอให้โยมพ่อโยมแม่ไปปฏิบัติธรรม ในที่สุดโยมพ่อก็ไม่พูดเลยไม่โยมแม่ก็ไม่พูดอะไร ตกลง หลวงตาก็บอกแม่อุกาสีนี่แหละโยมพี่สาวเนี่ย แม่กา หน้าที่ของลูกทำอย่างไรพ่อแม่จึงจะได้บุญมาก เพราะการเลี้ยงบิดามารดานั้นต้องเลี้ยงกายด้วยเลี้ยงใจด้วย ให้อาหารกายท่านต้องให้อาหารใจท่านด้วย ให้เครื่องประดับกายภายนอกต้องให้เครื่องประดับกายภายในและให้เครื่องประดับใจแก่พ่อแม่ของเราด้วย เราสร้างเรือนให้พ่อแม่อยู่ เราต้องสร้างเรือนให้ใจของพ่อของแม่ได้อยู่ด้วย เราดูแลรักษาโรคกาย ของพ่อของแม่เราจะต้องดูแลรักษาโรคใจของพ่อของแม่ด้วย เราต้องบำรุงทั้งกายและใจ เพราะฉะนั้นโยมพี่ พูดกับแม่กา โยมพี่ไปอุปถัมภ์อุปถากโยมแม่นะ โยมแม่โยมพี่สาวคือแม่กาสี ไม่คัดค้านแม้แต่นิดเลย พ่อ ทองม้วนซึ่งเป็นคู่บารมีก็อนุโมทนาด้วย อันนี้เป็นภาพประทับใจจนมาถึงบัดนี้ เมื่อไปอำเภอพนา ก็เดินจงกรมนั่งภาวนาโยมพ่อก็ไม่เคยสักทีตั้งแต่เกิดมา โยมแม่ก็ไม่เคยเดินจงกรม หลวงตามองเห็นท่านเดินจงกรมแต่ละครั้ง มันปลื้มอกปลื้มใจ มันอิ่มอกอิ่มใจ เมื่อปฏิบัติไปปฏิบัติไป8 วัน 9 วันวันสุดท้ายสรุปให้ฟัง พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปริยัตยากรบุญเรืองสารโท เจ้าวาดวัดพิจโสภารามเขมราชอุบลราชธานี ท่านเป็นประมุขประธาน แสดงโสรสยาน ปัญญา16ขั้นสำหรับผู้เจริญวิปัสสนาภาวนา จะได้รู้จะได้เข้าใจว่าปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไร พระเดชพระคุณหลวงพ่อแสดงแว่นธรรมจนจบลง ตื่นเช้าขึ้นมาโยมพ่อ ถึงไม่เคยฟังสักทีไปพูดกับหลวงตา โอ้ยว่าสันเกิดมาบ่เคยฟังเทศมวลปณิจักเถื่อพันว่า บ่เคยฟังเทศมวลปณิแต่เฮ็ดจังไดนอ จังที่ได้เทปอันนี้ไปเปิดให้พี่ให้น้องบ้านให้แพงให้ฟัง หลวงตาก็ประทับใจอิ่มใจในศรัทธาในคุณของพระรัตนตรัยของโยมพ่ออย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เลยปรารภให้ฟังส่วนโยมพ่อนั้นก็ตามเหตุนะ ส่วนโยมแม่นั้น เราก็สามารถ โปรดท่านได้สะดวก จากนั้นมาโยมแม่ก็ได้มาปฏิบัติธรรม ไปปฏิบัติธรรมอยู่บ่อยๆอยู่เนืองๆนี่อาศัยโยมแม่กาศรีนาชัยเวียงเนี่ย ไปอุปถัมภ์ประถากในครั้งแรกเลย มันจะเป็นภาพประทับใจอยู่เพราะอะไร เพราะชีวิต ของโยมพ่อโยมแม่นั้นทำบาปเลี้ยงลูกมามาก ฆ่าไก่ตัวหนึ่งเลี้ยงลูกก็จะต้องถูกเขาฆ่า500ชาติ หรือตายในลักษณะที่ฆ่าไก่500ชาติ ลองคิดดูที่โยมพ่อโยมแม่เลี้ยงลูกมา ทำบาปฆ่าปูฆ่าปลาฆ่ากบฆ่าเขียดมากน้อยแค่ไหนเพียงไร นี่เพราะฉะนั้นหลวงตาจะได้นำมาปรารภ เพราะงานศพของคุณแม่อุกานี่แม่อุกาเป็นผู้ดูแลโยมแม่ครั้งแรก นี่เพราะฉะนั้นคุณงามความดีบารมีธรรม ที่แม่อุกาโยมพี่สาวได้ทำมา หลวงตาก็อิ่มใจ โดยเฉพาะ ทั้งพ่อทองม้วนทั้งลูกทั้งหลาน ให้การสนับสนุน ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ปฏิบัติธรรม อันนี้ชีวิตของคน เมื่อทำบาปมาถ้าไม่ทำลายบาปออกให้หมดก่อนตาย สมเด็จพ่อแสดงไว้ในคิริมนนทสูตรว่าดูก่อนอานนท์ ผู้ใดใครก็ตาม ไม่อยากตกนรกต้องแก้ก่อนตายนะอานนท์ ความหมายสั้นๆก็คือเคยทำบาปอะไรมาต้องเอาบาปออกจากจิตให้หมดก่อนตาย ถ้าผู้ใดยังมีบาปอยู่โอกาสจะลงนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานนั้นย่อมมีเพราะฉะนั้นในคราวที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ใหญ่พระพิโสภราม มาเป็นประธานที่วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแปงโยมแม่ถึงแก่กรรมในปีนั้น พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปรีชาญาณมุนีหลอมมหาวิริโยที่หลวงตา ไปอยู่กับท่านท่านเมตตาวัดบ่อชะเนง ท่านนำคณะสงฆ์และ ลูกเณร100 กว่ารูปไม่เคยมีสักที ทั้งญาติทั้งโยมประมาณ200 กว่าคน มาร่วมงานศพของคุณแม่โยมแม่คำแพง และในที่สุดก็เก็บอัฐิเสร็จเรียบร้อย พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ท่านก็เลยบอกว่า คุณยาย หลวงพ่อขอรับรองชีวิต ท่านไม่ได้ไปสู่อบายภูมินะ ท่านไปสู่สุคติ ถ้าคุณยายตกนรกคนทั้งโลกไม่มีใครขึ้นสวรรค์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ยืนยันอีกนี่เพราะฉะนั้น หลวงตาจึงได้นำมาเพื่อทำความเข้าใจในบางสิ่งบางประการ นอกจากนั้นก็ยังได้ทำนุบำรุงบวรพุทธศาสนา ส่วนลูกชายเนาะ แต่ก่อนนั้นสมควร นายกทรงเดชสมควรประมวลประโมท สมโพธิวิโรจน์จันทโคต สื่อลูกเพิ่น เห็นบ่สมควร